ช้างมาดีๆ แฮงเด้อ
มีดด้วยล่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาตัดไม้นะคะ ตัดไม้พี่น้อง โอ้ มดแดงคือหลายแท้ ขอไปตัด ขอไม้ไปให้ช้างเด้อ งัวก็มี เลี้ยงงัวนาปังเพิ่น ได้มาแน่แล้วพี่น้อง แต่บ่ทันพอ คาดว่าต้นนี้ก็สิพอละ โอ้ คนเลี้ยงช้างก็จังซี่ล่ะพี่น้อง
ลิง ลิง ลิงกัน
เอ้ย จะว่าบ่มีมดแดงเริ่มไต่ขึ้นแล้วได้นั่น แต่เอาทันบ่ มดแดงหลาย มีด <laughs> ว้า มีดก็แฮงแต่บ่เข้า มีดน้อย เข้าอยู่แต่ว่าเป็นมีดน้อย บ่แม่นมีดใหญ่เนาะ มีดใหญ่มันก็หั่นเอา หั่นเอาได้ ฟันบาดสองบาดมันก็หลุดแล้ว อันนี้มีดน้อย ฟันอยู่ปกๆ เนาะ
อันนี้เพาะดีใช่ปะ
ตากินดีเนาะ ฝั่งทางพี้ก็สิเป็นงัวพี่น้อง เพิ่นมาเลี้ยงงัวพู้นทางพู้น สิเป็นงัว มาเลี้ยงงัว นาปังเพิ่น สิขึ้นได้บ่นี่ เมื่อคืนฝนตก พามาตัดไม้ค่ะ มาตัดไม้ให้ลูกสาว สู้ๆ <laughs> มีดด้ามดวงใหญ่ๆ ก็เอาไปเฮ็ดปอกอยู่ บ่ทันได้มา เลยได้มีดน้อยมา ฟันบ่ฮู้ได้ มดแดงก็มีได้นี่ ก้อยแล้วมดแดง คนอยู่ข้างล่างยังก้อยแล้วนี่
สมบ่ล่ะ
<laughs>
สมแล้ว พอที พอที
มีดน้อย ฟันบ่เข้า อุ้ย มดแดงคือไต่เต็มอยู่ข่อยก็ได้
พอที พอที โอ้ รถมีดก็ได้
มีดน้อย จับดีๆ เด้อ จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ชีวิตควาญช้าง ต้องขึ้นต้นไม้เป็น ถ้าแม่นว่าเอามาผูกกินเลยนี่เขาก็ดึงได้อยู่สร้าง แต่ว่ามันก็ไกลเนาะพื้นที่ของเขา ที่น้ำไห้น้ำหน้าเพิ่นบางเทียเพิ่นก็แพงบ่อยากให้ลง ต้องมาหาไปให้กินเอา ไม้กระหุ่งค่ะ เป็นหน้าปังเพิ่นแถวนี้เพิ่นเห็นหน้าปังหลายหลายไม้ก็หลายอยู่ค่ะ นี่หญ้านี่ก็มี
ย่างเสาะเลยวะ
หญ้าอีหยังก่อนนี่
ไม่เสาะนี่ครับ
ไม่โซะไปตากินดี เอาท่านมีคนมาเอาจากคนละวะนี่ตุนนี่
เออคนบ่ขาดหักเอา
อีกก้อน มีดบ่คือ อันนี้ก็เป็นหญ้าอีหยังก็เจ้า
เส้ง
หญ้าแซง หญ้าแฝดกับหญ้าแซงมันอันเดียวกันบ่
บ่
คนละอย่างติ
เป็นกอๆเนาะ
นี่สร้างก็กินเด้อค่ะนี่ แต่ว่าบ่เอาดอกค่ะ ได้ไม้แล้ว ไปหาในถ้ำเอาให้ฝน ตกได้จัก อีกจักหน่อยก่อนหญ้าก็สิปรุงแล้วล่ะหญ้าหมองเคยตัด เขียวๆขึ้นนะ เดี๋ยวมื้อแลงก็สิมาอีกฝนนี่พี่น้อง ขึ้นตกยางแห้ง เต็มรถพอดีแล้วนี่ มดแดง อันนี้ต้นแจเด้อพี่น้องนี่ต้นแจ ขึ้นต้นแจ รู้จักบ่พี่น้องน้ำนี่ ตาสิเป็นตาตา แต่ภาษาไทยคือนี้หยังกับบ่ฮู้คือกัน นี่ต้นแจอยู่น้ำไห้น้ำหน้า ฮะ ต้นหยังเกาะ
โอ้ บอกไปซื้อหรอก
นี่ห้างมดแดง ขึ้นต้นแจค่ะพี่น้อง ภาคอีสานนะบ้านข่อยเอิ้นต้นแจ อันนี้เป็นห้างมดแดง ห้างมดแดงพี่น้อง มีไข่บ่ล่ะ เออ เอาหลุนเลย ลงทำไม เดี๋ยวกระปรุงไหม เพราะว่าไม้ชนิดนี้เป็นไม้เสาะเนาะ ใส่ประโยชน์บ่ใครได้ดอกค่ะ เพื่อก็อยากให้เอาออกจากให้จากหน้าเพิ่นอยู่ แต่ก็เดี๋ยวกระปรุงใหม่
ร้อย
ต้นตำๆ แล้วก็สิท่อน ตัดเอาขึ้นรถ ถ้าแม่นว่าเอาเลื่อยตัวนั้นเลื่อยบ่ฮู้แล้วง่ายดอก เมื่อย บ่แม่นเลื่อยเด้อค่ะ เมื่อย
ผมซื้อมันอยู่
ดึงกระตวดกระตวดอยู่ ไปจะได้เจ้าคือดุคือมันแท้
มันก็สิได้กิน
โอ้ย บ่มันก็บ่ได้กินพุ่นวะ
เห็นบ่
นี่ไม้แก่พี่น้อง
เต็มเต็มอยู่
หลายหลาย ไม้กระฮู้ แต่ว่าไม้ชนิดนี้เนื้อแก่นแฮงนี่ไม้แก่ โอ้ย แต่กี้เอามีดฟันซื่อๆ ก็ยังมีดบินเนาะ ไม้แก่
เอาขึ้นรถช่วยกัน
รถช่วยกันจังได๋ โอ้ย น่ะมดแดง เก็บมดแดงออกก่อน
ไหน มาทางพี่
ทางไหน สู้ๆ
นี่ก็พอละ มื้อหน้าจะค่อยมาเอา
ได้นี่ก็เต็มรถแล้ว เซาะดีขนาด บ่ใครมีคนมาตัด อยู่ในเด้ เขายากออกยาก แต่มดแดงพี่น้อง ลิ้นหอยแล้ว ดีนะบ่แดดแฮง แต่ว่ากะฮ้อน แดดแบบนี้แดดเอา ฝนสิมาอีกแล้วล่ะ ตกมาโลด ตกมาแบบมื้อคืนตกดี ตกบ่มีลม แต่คือบ่ตัดท่อนออกแน่ คือยาวพุ่น
มีดข่อย มีดข่อยที่เขาพวก
มีดเขา เอาใส่เป็นงาเลย
งาไปเลย
<laughs> มีดเขาพ้น
นี่มันสั้นลงมาเลย
ดีแต่ได้กินค่ะว่ามีดซ้ำนี่ยังสิพอได้กิน มีดพกเนาะ ว่าแม่นมีดตัดไม้ เต็มรถ สู้ๆ นี่ล่ะรถทำงานพี่น้อง
ต้องยานไล่
เออ เอาคันดีมาหลายกะ
ทำงานบ่ได้
ทำงานบ่ได้ ลุยๆ บ่ได้ แต่คันดีก็ดีแน่จักหน่อย เพราะว่าบ่ได้ซ่อมดุ แต่รุ่นนี้ก็เขาหาหมอเรื่อย <laughs> เราก็ต้องซ่อมไปเรื่อย ขี่ไปเรื่อยค่ะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมเด้อ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสิเอาไม้ขึ้นซอยพ่ออูดก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ